สวัสดีครับ ช่างต่อพาทำนะครับ วันนี้เราพามาอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ร้านเชษออดิโอครับ เราจะมา ติดตั้งประตูสไลด์คันนี้กันนะครับผม เป็น เอช วัน เอ็ม เอส ครับ ด้านซ้ายด้านขวาของฝาท้ายนะครับ ครับเบื้องต้นครับก่อนทำงานครับเราก็จะมาแปะ แผ่นกันรอยก่อนนะครับ กันรถเป็นรอย safety ให้ลูกค้าครับ ครับเรามาดูงานการติดตั้งกันต่อนะครับ อันนี้เป็นฝาท้ายนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีตัวดูดมีสวิตช์ครับ ตัวโช้คที่เราเปลี่ยนนะครับ เดิมครับจะมีขา บนล่างมาให้ เปลี่ยนใส่แทนที่เดิม ตัวดูดด้านล่างนะครับ ส่วนประตูสไลด์ครับ ติดตั้งใกล้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ไวริงสาย เสร็จแล้วเราจะมา test ดูกันนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วอ่ามาลอง test ฟังก์ชันการใช้งานดู มีฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ ไปปิดด้วยรีโมทนะครับ ตำแหน่งเดิมครับ ปิดด้านหลังครับ ตู้สไลด์ครับผม อ่า ดูครับ พอดีเลยช่างกำลังประกอบด้านนี้อยู่ไหนลองลองเปิดสวิตช์ด้านหน้าให้หน่อยครับ ด้านหน้ามีสวิตช์เปิดปิดให้ด้วยนะครับ ครับรุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ยางให้ด้วยนะครับนะครับโดนเลย ตำแหน่งเดิมก็ใช้งานได้ทั้งนอกทั้งในนะครับผม อ่าในช่างประกอบด้านนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันครับผม สั่งเปิดปิดด้วยรีโมทครับ มี slow หน้า slow หลังให้ครับ เปิดตำแหน่งเดิมได้ครับ มีเซ็นเซอร์ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ยางยาวตลอดแนวนะครับผมถึงด้านล่างครับ ถอยกลับครับ โอเคขอบคุณครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ การติดตั้งประตูสไลด์ฝาท้ายไฟฟ้านอกสถานที่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมที่ร้านเชษออดิโอครับ หากเพื่อนๆสนใจ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ทางร้านเชษออดิโอครับจังหวัดพิษณุโลกครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ